เกตแล้วก็หายใจเปิด มันทั้งแชร์ทั้งช่างเนี่ยเลยกัน ช่างทั้งแชร์ เกิดสังเกต เอวหลังจะไปแล้วนะปึ๊บปึ๊บ
อืม
โทษครับ โทษครับ โปรดสังเกต ปึ๊บอ่อนตัวตามผม ปึ๊บหลังเอวปึ๊บ หลังเอวขวา หลังเอวซ้าย ทั้งหมดทั้งซ้ายและขวา โอ้โห หมดไหมโยม
อืมค่ะ บนนี้หายค่ะ แต่ว่าตรงข้างหลังอะค่ะ
ยังมีอีก อยู่ที่เป็นเอวใช่ไหมเอวคำว่าเอวมันตรงข้ามกับสะดือ
ใช่ใช่ค่ะคือมันจะเป็นตรงนี้ค่ะ
โอเคตรงข้ามสะดือเป๊ะเลยงั้นขอสังเกตนะ คำว่าเอวแปลว่าตรงข้ามสะดือ
ค่ะ
นะครับโทษครับดูจะหายทันทีทันทีด้วยนะครับ ขออนุญาต ครับ ครับครับครับ จะเหลือเดี๋ยวนี้
อือ
น่าอัศจรรย์ไหม
อืม ค่ะ
อีกครั้งก็ได้ โทษครับ ไปได้จับ
ค่ะ
โปรดพินิจให้ดี เพราะสิ่งนี้จะรู้ด้วยความรู้สึกลึกๆ พลังงานตรงนี้จะรู้ได้โดยความรู้สึก เบาศีรษะต่างหาก โทษครับ มันลิงก์กันหมดนะร่างกาย
อืมโล่งเลยค่ะ
ลิงก์กันหมด ร่างกายนี่ สำคัญว่าอย่าระแวงโทษครับขออนุญาตปึ๊บ
อืมโล่งเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะครับ โทษทีต่อไปนี้ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายโทษครับ ตาม นิด อะไรมันจะขนาดนั้นคุณโยนิโส
อื
เจ๋งไหม
ม
นี่คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่
อืมค่ะ ดีขึ้นเลยค่ะ
นี่คือพลังงานที่ยิ่งใหญ่
อืม
ที่มีคนค้นพบเอามาใช้ได้แล้วแน่นอน ครับ
ดีขึ้นค่ะ <chuckles>
ของจริง ต้องสัมผัสตรงได้ไม่ใช่พิสูจน์
อืม
พิสูจน์นั้นน่ะ แล้วพิสูจน์ของเทียมณวันนี้ วิชาคณิตศาสตร์ผมเรียกว่าวิชาศรีธนญชัย
อืม
ดูเหมือนว่าเป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะชัดเจน ยอมรับตัวโลกเช่น2 บวก 2ต้องเป็น4เท่านั้นเป็นอื่นไม่ได้ ทั้งโลกพอเสร็จปุ๊บ ต้องรู้กัน ไม่จริงหรอก3 บวก 1ก็เป็น
สี่
4 ไม่จริงหรอก5
<chuckles>
ลบ 1ก็เป็น ไม่จริงหรอก30 ลบ 20 5 26ก็เป็นวิชาศรีธนญชัย
26 อืม อืม
เขายกย่องชมเขาบอกว่าโหเจ๋ง ถ้าแน่จริงใครเป็นนักคณิตศาสตร์นะ ตั้ง22ไว้หารด้วย7ให้มันตรงตัวก่อน
<laughs>
ถ้าไม่ลงตัว มาพูดถึงเรื่องของเรากำลังทำอยู่ไม่มีสิทธิ์จะรู้
ไม่ได้
ครับ ต้องเป็นคนที่หารลงตัวก่อน
อืม
แปลว่า
ค้นพบในสิ่งนั้นแล้วก็จะค้นพบในสิ่งนั้น
ครับ ถูกต้องครับ งั้น ถ้าหารลงตัวจริง จะต้องรู้ว่าไม่มีเส้นรอบวง
อืม
ถ้ายังมีเส้นวงครอบอยู่ จบข่าวไปไม่รอด มีภาวะอากาลิโกเท่านั้นนั่นเองจะไม่ต้องมีเส้นรอบวง พระพุทธเจ้าให้ไว้คำนี้
ค่ะ
84,000 ผมเก็ตอยู่ประโยคเดียว
อืม
นอกนั้นก็
รวบ
ทั่วไป อากาลิโกเอหิปัสสโกคือตัวเราเป็นตัวหลัก โอปนยิโกคือใจเราด้วยเป็นตัวหลัก
อืม
กายใจต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวก็เรียกว่าโยนิโส เมื่อผู้ใดก็ตามพัฒนาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันจะเกิดเป็นการรู้ได้ด้วยตนเองคือปัจจตังโดยแท้ เขาไปเจอ สิ่งที่เป็นของจริงที่ให้พระพุทธเจ้าให้มา
อืม
คือปรมัตถสัจธรรม สิ่งนั้นคือค่าคงที่ ไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลง
อืม
ไม่มีจุดเกิด ไม่มีที่สิ้นสุด ทำลายไม่ได้ ภาวะนั้น ภาษาพุทธศาสนาบอกว่านั่นคือภาวะของคำว่าพระนิพพาน
อืม
รู้จักกับ ลุงหงอก กดผ่าน YouTube บ้านเราทีวีกดคำว่าภาวะหลุดโลกนั่นเป็นแม่บททั้งหมด ให้ผมได้มาทำงานผ่าน YouTube
ค่ะ
แปลว่างานแนวตั้ง ที่ทำทุกวันคือแนวราบนะที่มาเป็นออกแนวราบ
อืมอืม
ออกไปให้แนวราบ แนวตั้งได้มาเรียบร้อยแล้ว มีเป็นพวก Facebook Face Live อะไรเป็นแนวตั้ง
ค่ะเคยเข้าไปดู
ครับมันกว้างมันไกลเหลือเกิน
แล้วลุงหงอก ทำ24ชั่วโมงหรือเปล่าคะเนี่ย เพราะว่ายูทูบกับเฟซบุ๊กหนูเห็นเนี่ยมันเป็นเวลาตีหนึ่งบ้างอะไรบ้างเงี้ย ไม่เหนื่อยเหรอคะ
คนมีสิ่งนี้ ทุกลมหายใจเข้าแล้วออกมัน burn ตลอด
อืม
มัน burn ตลอด พอ burn ปุ๊บ energy มัน circulate ตลอด เพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้ผ่องถ่ายได้
อืม
ตลอด ถามว่าเหนื่อยไหม ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเฉพาะเมื่อเวลาเสร็จภารกิจ
อืม
ล้า ถ้าอยู่ในภารกิจอยู่ทั้งวันทั้งคืน มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
อืม
มนุษย์ พึงจะรับรู้สิ่งเหล่านี้ ชีวิตจริงเนี่ยพึงจะรับรู้ ร่ำเรียนอะไรมาเยอะ เขียนอ่านมาเยอะ แต่สุดท้ายจะมาลงเรื่องสุขภาพหมดครับ
สิ่งนี้ ค่ะ
ให้เขาไปหมดเลย
อา
น่าสงสารนะทีนี้ถึงบอกว่าต้องพยายามรีบทำงานกับผู้คน ให้เขาได้มีหลักการคิดให้มีวิธีคิด มีการสรุปสิ่งที่ได้คิดและคิดได้ด้วย
อืม
ได้คิดและคิดได้ด้วย คิดไม่ได้ก็พาคิด
ได้คิดและคิดได้
เป็นหน้าที่ และสรุปร่วมกัน
อืม
สิ่งนี้ ถึงเวลา เป็นหน้าที่โอเคนะ
ค่ะ
ราชการที่รับนี่คือ
อะไรนะคะ
ราชการที่รับนี่คือ
อ๋อเป็นอาจารย์ค่ะ
สถาบัน
อ๋ออยู่ราชภัฏนครปฐมค่ะ
เอาแล้วกัน ฟังให้ดี ผมเคยได้รับเชิญไปบรรยาย
อืม
ให้กับนักศึกษาปริญญาโท
อืม
ที่ลพบุรี ราชภัฏ
เทพสตรี
ลพบุรี ครับ ตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์วันวิไล เห็นนะ เมื่อประมาณสัก8 ปีที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเป็นไปได้ อยากจะช่วยนักศึกษา เพราะมีปัญหามากมากเรื่อง ปวด
อื
ปวดก็คือไมเกรน
ใช่เขาจะเป็น
ออฟฟิศซินโดรม ผมเรียกโรคเถอะปวด ขออนุญาตเถอะมันเป็นภาษาของผู้ที่เป็นเพศแม่
อืม
ปวดทุกเดือนเมื่อเขื่อนพัง น่าสงสารมาก ผมช่วยเขาได้แน่นอน
หนูสามารถเชิญลุงหงอกไปยังสถานที่ราชการแบบนั้นได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับยินดีเสมอเลย
โอ้งั้นยินดีมากเลยค่ะ
เป็นเจตนาด้วย
เป็นเกียรติกับเราด้วยเหมือนกัน
นะฮะ ขอให้รับเอาสิ่งเหล่านี้ การบรรยายในห้องเมื่อกี้นี้
อืม
นิดเดียวฮะแต่เป็น concept มันลึกซึ้ง ไม่เลอะเทอะ ไม่น้ำท่วมทุ่ง
อืม
ไม่มีผักบุ้งหลงเหลง หัวข้อนี้คือหัวข้อนี้ตามให้ทางอะไรคนฟัง เพียงแค่อายตนะห้า แค่นั้นนะครับ กายใจอย่างเดียวจิตอีกมิติหนึ่ง พลังงานบริสุทธิ์อีกมิติหนึ่ง
อืมอืม
ครับ
ดีจังค่ะ
สิ่งนี้จะต้องมอบให้กับเป็นหน้าที่ต้องมอบให้กับ ทุกวัยทุกเพศทุกวัย ฝากเอาไว้ด้วยความ
อยู่ยินดีมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะติดต่อลุงหนวดผ่านทางพวก Facebook อย่างนี้ดีกว่านะคะแต่หนูมีโทรศัพท์เบอร์โทรแล้ว
ครับ ครับครับ ใช่ อืม ดีมากเลยแล้วมีห้องประชุมใหญ่ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ใช่
บรรจุได้กี่คนตรงนั้นนะ
อุ้ยตอนนี้มีห้องประชุมใหญ่ได้หมดเลยค่ะได้เป็นพันเลยได้
3,000 โอเคดีมาก
ก็เดี๋ยวต้องลอง
ห้องแอร์หรือว่าห้อง
ห้องแอร์ค่ะ
open แอร์ด้วยเหรอ
ห้องแอร์
โอ้โหยอดจริง
<laughs> พอดีมันเป็นห้องประชุมใหม่อะค่ะเป็นห้อง
อยากจะทำ อยากจะให้
อืม
ผมไม่หวังค่าตัวหรอกครับ ไม่หวังค่าตัวอยากจะให้จริงๆเรื่องนี้
เดี๋ยวหนูไปเสนอเขาค่ะเพราะหนูก็รู้สึก
ครับครับ
มันเป็นกันเยอะค่ะ
ครับ ขอให้ติดตามเฟซที่เติม รู้จัก background ใครสอน ติดตามเรื่องนั้นนะมันไม่ใช่คนที่ไร้สาระหรอก
อืม
นะครับ ครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ต้องให้เป็นหน้าที่จริงๆอยากจะทุ่มเทไปให้ทุกคน รวมยิ่งระดับ ครูบาอาจารย์ นะถ้าหากว่าครูบาอาจารย์เป็นเช่นนี้แล้ว ลูกศิษย์ลูกหาจะเป็นเช่นไร
อืม
มันปวดแสนสาหัสกันมีกระจายสั่งสอนหรือเปล่านี่นะ
อืม
เห็นไหมครับ เมื่อเราไม่มีกระจายนั้นนะเด็กจะรับอะไรไป ใช่ไหมครับ มันของทายเรื่องพวกนี้ มันลึกซึ้งครับ แต่เราจะไปพูดตรงนั้นกับเด็กก็ไม่ได้
อืม
นะ ถ้ามาพูดเรื่องของครูอาจารย์ที่ว่านี่กับเด็กมันก็ไม่ได้มันคนละเฟสกันนะครับ งั้นครูอาจารย์ต้องพูดอีกรูปแบบครูบาอาจารย์
อืม
ต้องผ่องถ่ายความรู้สึกของครูอาจารย์สู่เด็กด้วย เพราะฉะนั้นใจจึงอยากจะบรรยายให้กับครูบาอาจารย์ได้รับทราบก่อน ว่าคนชื่อนี้สมควรที่จะ ใช้สถานที่นั้น ให้กับมนุษย์กลุ่มอื่นไหม
ในการถ่ายทอด
ต้องทำกันนะครับ อย่าไปเปะปะเพราะทุกวันนี้มีคนฉวยโอกาสเยอะตรงนี้ เพราะต้องการชื่อเสียงผมไม่ต้องการหรอกตรงนั้น
อืม
อะไรก็หยุดผมไม่ได้หรอกชื่อเสียงนั่นนะ เพราะความสามารถผลระดับนี้ นะ อะไรก็หยุดผมไม่ได้หรอก
อืมอืม
ใช่ไหมครับ ยืนยันว่าอะไรก็หยุดผมไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวหนูไปเสนอเขา
ใช่ไหมฮะ
จะได้
อยากจะให้ก็ใช้ประสบการณ์ตรงที่เนี่ยอ้างถึงประสบการณ์ตรงเลยเอาตัวนี้ก็ไปใช้ก็ได้
เพราะมีหลายคน อืม
ยินดีนะฮะข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลดิบๆที่นั้นเลย กับผู้ที่สูงวัยจะขนาด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นข้อมูลที่มันไปอ่านดูว่าแต่ละท่านแต่ละคนได้ขนาดอ้าวทีนี้อาจารย์
อืม
ได้เท่ากับเท่าไหร่กันเนี่ย
อืม
คะแนนให้คะแนนตัวเอง
อ๋อถ้าเต็ม
พอไหมพอไหม ยังมีอีกนะ
ก็ดีขึ้น
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
หมายก็ว่า อ๋อหมายก็หายไป90%แล้วค่ะ
เหลือโทษครับ
ก็รู้สึกดีขึ้น
ถ้ายังเหลืออยู่นิดหน่อยโทษทีผมรูปแป๊บเดียวจะหายเลยครับโทษก็ไม่สุดแล้วฮะ แค่นี้ฮะแค่เล็บมือผมเนี่ยครับ นี่แหละครับผลของ energy ดูสิครับว่า มันให้คำว่า soft ขนาดไหน นั่นคือผลของ energy มัน soft ขนาดไหน
อืม อืมค่ะ
ไม่ใช่นวด แต่มันก็เหมือนกับนวด
อืม
ผมเรียกว่า touch healing สัมผัสเบาๆสองมือกับหนึ่งปาก
อืม
แค่นั้นก็สามารถที่จะเอาอยู่แล้วรักษาสุขภาพ
ค่ะ
จำมาเลยว่าเวลาผมบรรยายปุ๊บผมจะไม่เบมใครอยู่แล้วล่ะ ครับ ยิ่งการเมืองไม่แตะเลย
อืม
ครับ ผมจะไม่เบมใครเพราะถ้าผมเบมใครผมมีศัตรู
อืม
ครับเรามีอะไรให้อะไรเรื่องอะไร ใครเป็นคนที่รับสถานที่ ก่อนอื่นต้องยกย่องสถานที่ก่อนจำไม่ให้ดี
อืมค่ะ
ลองใช้หลัก คณาจารย์ก่อน ใช้ผมฟรีๆ ยินดีทุกคนทุกท่าน ประมวลที่เรียบร้อยก่อนจึง ดึงผมเข้าไปช่วยนักศึกษา
อืม
ผมจะให้แนวเยอะแยะเลย ในหลักการคิดและวิธีคิดให้มีพลังใจ ผมไม่ใช่โคชชิ่ง ตามที่เขาเราเรียนกัน N
ถ้าเราถ้าเริ่มจากกลุ่มเล็กๆก่อนได้ไหมคะ
ได้
เป็นอาจารย์และนักศึกษากลุ่มเล็กๆก่อนอย่างนี้น่าจะ
ได้ครับได้ครับ ก็ทำข้อมูลเสนอกันไปกลุ่มใหญ่
แล้วก็ค่อย
ผู้บังคับบัญชา
ๆอืมอืมอืมค่ะ
ครับ ได้ครับ ได้เลย ได้เลยไปสาวซะ คณาจารย์ที่มีความเห็นอันเดียวกันว่าเอ้ยยูมีเรื่องสุขภาพเปล่าวะ
อืม
ถ้ามีมา จะพาจะเชิญใครสักคนหนึ่งมาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นทั้งสิ้นด้วยนะ
อืม
ใช่ไหมครับดูซิมนุษย์พันธุ์อย่างนี้
ค่ะ
มันมีกันแล้วกันนะ
<laughs>
แล้วทำได้ด้วย ดูสิครับ
ค่ะ
ขอจัดสถานที่ ครับห้องหับ ให้เพียงพอ ใครจะเป็นคนเริ่ม ความคิดนี้เริ่มซะ จะได้เป็นแกนต่อไปในการที่จะส่งไปยังนักศึกษาต่อ
อืม
ต้องมีคนเริ่มแกน
โอเค
ครับเป็นคนก่อตั้งเป็นบุคคลที่เริ่มความคิด ใหม่ นวัตกรรมใหม่
อือฮึ
คิดนอกกรอบ ส่วนมากแล้วความคิดจะมาจากความจำ
อือฮึ
ไม่ได้ความคิดไม่ได้มาจากความคิด สำคัญนะภาษาผมเนี่ย
อืม
ถ้าความคิดมาจากความคิด
อืม
มันก็จะเป็นความคิดนอกกรอบสู่ความคิดใหม่
ความคิดมาจากความเข้าใจค่ะ
นั่นแหละครับ
เมื่อเข้าใจแล้วจึงคิด
นั่นก็คือความจำที่ผ่านมาเกิดความเข้าใจ
<laughs>
แต่ความคิดใหม่ไม่ใช่ฮะเป็นการเหมือนกับพระพุทธเจ้าค้นพบสิ่งใหม่
โอเคค่ะ
นั่นคือนวัตกรรม ที่แท้จริง จะลิงก์ไปสู่คำว่า 40 เห็นไหมครับ
อืม
นะ ใช้คำว่า 40 เลย เป็นนวัตกรรมใหม่เพราะผมบอกว่านี่คือที่ผมมีอยู่คือองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ 21
อือฮึ
20 อ้างถึงได้แต่ใช้อ้างนี้ไม่ได้ต่อไปนี้เคมีชีวฟิสิกส์ไม่ได้แล้วครับ
อือฮึ
แม้แต่คณิตศาสตร์ที่พูดเมื่อกี้นี้ แต่มันเป็นเรื่องเราต้องประกอบอาชีพ ทางโลกก็ต้องทำไป
อืม
ต้องแยกให้ออก ทางธรรมส่วนทางธรรมโลกส่วนโลก สุดท้ายโลกกับธรรมเมื่อเข้าใจแล้วมันจะบูรณาการเองครับทำให้เกิดสันติสุขเกิดขึ้นภายนอกภายใน ชีวิตจะใช้ง่ายขึ้นเยอะเยอะเยอะมากๆเลย
อืม
แจ๋วนะ
ค่ะ
ที่ผมพูดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเป็นหน้าที่ย้ำเป็นหน้าที่เป็นครั้งที่155ที่จะให้ทุกคนทุกท่าน
<laughs>
โอเคเนาะ
ค่ะ
คะแนนให้กับตัวเองให้คะแนนตัวเอง
<laughs> ก็ดีขึ้น 90%ค่ะ
โอเค เห็นไหมครับ เวลาที่ใช้จริงๆเนี่ยประมาณ5 นาที
<laughs> เนี่ย
เวลา มันใช้ตัวนี้มากต่างหาก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้แหละฮะเป็นตัวที่สำคัญ และจะหายแบบถาวรด้วยถ้าไม่มีสิ่งนี้ใส่เข้าไป ไม่ถาวร
โอเค <chuckles>
รับรองได้เลย ใช่ไหมครับมันไม่เข้าใจมันไม่ลึกซึ้งโอเคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
Thank you.